เฮ้ย ไม่โดน
ไหนอะ เอ้า ไม่โดนอ่ะ <laughs> ยากว่ะ
เออ เออ ไอ
ง่ายเหรอพี่ไม่เล่นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเออง่ายยังไงก่อนเออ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  เออเก๊กรอหนึ่งที
spoil scene เมื่อกี้หน่อยครับ
ครับผมดีครับ
ต้องไปดูครับ
ร่วมแสดงความคิดเห็นกับซีรีส์เพราะเราคู่กัน
ต้องไปดูครับ อันนี้คือซีนจบเหรออันนี้คือซีนจบใช่ป่ะ
ทวีตฉากที่คุณประทับใจจากตอนนี้พร้อมเหตุผลสั้นๆ
โอ้โหย
และแฮชแท็กขั้นกู
คุณจะคุณจะ
เขาบอกเราทุก อี พี เลยนะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ไทยไม่รู้เรื่อง ไทยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
นี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย เราต้องรู้ตัวแล้วเปล่า เราต้องรู้ตัวแล้วฉันรออยู่นะเนี่ย อี พี ห้าจะรู้ไหม
ต้องดูนะ
เมื่อวันศุกร์สี่ทุ่มนะครับ เขาบอกเราทุก อี พี เลยนะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ไทยไม่รู้เรื่อง ไทยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
นี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย เราต้องรู้ตัวแล้วเปล่า เราต้องรู้ตัวแล้วฉันรออยู่นะเนี่ย อี พี ห้าจะรู้ไหม
ต้องดูนะ
เมื่อวันศุกร์สี่ทุ่มนะครับ